สำหรับนักดำน้ำที่เคยดำอยู่แล้วไม่ได้น่ากลัวอะไรครับ
อืม
เพราะว่าสภาพใต้น้ำก็จะเป็นต้นไม้ เหมือนป่าดงดิบ อะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
ก็จะมีพวกต้นไม้กอรวกกอไผ่ต้นไม้น้อยใหญ่อยู่ใต้
อืม
ถ้าเรามีไฟฉายถ้าเราเคยดำแล้วก็ไม่น่ากลัว แต่ถ้านักดำน้ำแบบดำแบบสันทนาการ
อืม
ดำทะเลดำอะไรพวกนี้แล้วมาดำที่เนี่ยก็ดูน่าจะต้องตื่นเต้นหน่อยผมดำอยู่ที่นู่นมา39
อืม
ปีเนอะ
อืม
ใต้น้ำเนี่ยผมแทบรู้ทุกจุดแล้ว
ครับ
ไม่ได้น่ากลัวเลยฮะไม่ได้น่ากลัวเลย สำหรับ นักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวที่เขื่อนศรีนครินทร์เนี่ย สำหรับนักดำน้ำที่เคยดำอยู่แล้วไม่ได้น่ากลัวอะไรครับ
อืม
เพราะว่าสภาพใต้น้ำก็จะเป็นต้นไม้ เหมือนป่าดงดิบ อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็จะมีพวกต้นไม้กอรวกกอไผ่ต้นไม้น้อยใหญ่อยู่ใต้
อืม
ถ้าเรามีไฟฉายถ้าเราเคยดำแล้วก็ไม่น่ากลัว
อืม
แต่ถ้านักดำน้ำแบบดำแบบสันทนาการ ดำทะเลดำอะไรพวกนี้แล้วมาดำที่เนี่ยก็ดูน่าจะต้องตื่นเต้นหน่อย
อืม
เพราะว่าการมองเห็นไม่ได้ไกลเท่าทะเลจริงๆใต้น้ำเนี่ยผมชอบนะมันสวยงามมากเลยมันมีทั้งปลาเล็กปลาใหญ่มีทั้งก้อนหินเหมือนตู้ปลาครับข้างล่างมันจะสวย
อืม อืม
พวกเราก็หลงไหลธรรมชาติใต้น้ำกันแล้ว
เออ
เวลาวันไหนว่างๆเราก็ไปดำมันสวยนะ
อ่าฮะ
พูดถึงอันตรายไม่อันตรายก็อยู่ที่คนอีกอะ
ครับมันยังไงอ่ะ
ก็คือถ้าสมมติเป็นนักดำน้ำนะครับ
ครับ
จะอันตรายคือนักดำน้ำที่ไม่เคยดำแบบนี้แล้วก็ไม่เคยเรียนดำน้ำมาก่อน
อืม
ครับแต่ถ้าเราเคยดำน้ำมาก่อนจะรู้เลยว่าดำน้ำแบบนี้ทัศนวิสัยแบบนี้
ฮะ
มันจะมีเครื่องมือที่เรา ที่จะต้องใช้การดำน้ำที่เขื่อนเนี่ยมันจะมีหลายแบบ
ครับ
นะครับ อย่างน้อยไฟฉายใต้น้ำเนี่ยต้องมีเนี้ย
อืม
ไฟฉายที่มันสามารถที่พุ่งไกลๆได้ครับ
คือถ้าเป็นนักดำน้ำเนี่ยต้องมีอุปกรณ์ถูกไหม
ใช่ครับ
อืมแล้วถ้าเป็นนักท่องเที่ยวอ่ะ
แต่ถ้าดำน้ำแบบไม่ใช้อุปกรณ์ก็โอเคนะครับดำแบบฟรีไดฟ์ฮะ ดำตัวเปล่าลงไปใช้
อืม
snorkel อะไรลงไปก็ดำไปประมาณสัก5 เมตร 10 เมตรเนี่ย ผมว่ามันก็สบายสบายแต่ถ้าเราจะดำน้ำแบบ
อืม
แบบ ใช้อุปกรณ์อย่างเงี้ยเราก็ต้องเรียน มาเรียนทฤษฎีเรียนอะไรครับ
อือหือ ครับ
จากที่ตามมาเนี่ยหลายๆพื้นที่นะครับบางทีก็จะเจอบ้านของเขา
ครับ
เจอบ้านที่อยู่ใต้เขื่อนที่เขา ไม่สามารถที่จะรื้อถอนได้ทันตอนน้ำมาเพราะว่าน้ำมาเร็วมาก
ครับ
ก็จะเจอสภาพน้ำยังคงเดิมอยู่ครับ สภาพบ้านยังคงเดิมอยู่ครับ
ผมมีบ้านเป็นหลังๆเลยเหรอ
ใช่ครับก็คล้ายเป็นหมู่บ้านนะฮะเป็นหมู่บ้าน ห่างๆกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราลงไปก็จะเจอบ้านเจออะไรอย่างเงี้ยครับ วัดน้ำจะอยู่ลึกลงไปอีกนะครับเพราะว่าถ้า คนเราน่าจะลงลำบากเพราะน้ำตรงนั้นลึกก็ประมาณสัก เกือบ100 เมตรที่ลงไปเนี้ย ต้องใช้โดรนบินดูฮะจริงๆผมว่างๆผมก็อยากโดรนไปบินนะว่าสภาพวัดตอนเนี้ย
โอ้โห
ข้างล่างเป็นยังไงบ้างอะไรบ้างเดี๋ยววันไหนคงว่างๆผมคงได้ถ่ายขึ้นมาให้ดูครับแต่พอทราบพิกัดนะฮะวัดอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย
มันมี อือหือ
เขื่อนที่ไหนหรือว่าแม่น้ำที่ไหนเนี่ยถามว่ามันก็สวยงามทุกที่เลยถามว่าอันตรายไหมมันก็อันตรายทุกที่แต่อยู่ที่เราปฏิบัติตัวปฏิบัติตนว่าเราทำตามกฎนั้นหรือเปล่ากฎความปลอดภัยหรือเปล่า คือน้ำระดับ50 เมตร 40-50 เมตรลงไปเนี่ยปลาเนี่ย ไม่สามารถอยู่ได้เพราะความหนาแน่นของน้ำเนี่ยมันบีบนะฮะแรงบีบอัดของน้ำเนี่ยมันบีบ ถ้าจะเจอปลาก็จะเป็นปลาพวกปลาแปลกๆปลาหน้าปลาแปลกๆอย่างเงี้ยแต่ผมก็ยังไม่เจอนะ
อ่า
เพราะ ว่ามันน่าจะทนแรงบีบอัดของน้ำไม่ได้
อืม
ครับ
แต่จริงๆแล้วเขื่อนศรีนครินทร์เนี่ยมีปลาเหมือนธรรมชาติทั่วไปถูกไหม
ใช่ครับไอ้อยู่ลึกหน่อยก็มีปลาบึกปลาคังปลาอะไรพวกนี้จะอยู่ลึกหน่อยน้ำลึกๆปลาไม่สามารถลงไปอยู่ได้ครับคือของมีค่าที่นักท่องเที่ยวมาทำตก เวลามาเที่ยวที่เขื่อนศรีนครินทร์หรือเขื่อน แต่ละเขื่อนที่กาญจนบุรีเนี่ย
อือหือ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยส่วนมากนักท่องเที่ยวจะทำของหล่นเยอะมากไม่ว่าจะเป็นสร้อยแหวนเงินทองโทรศัพท์อะไรพวกเนี้ย
อืม
ของมีค่าต่างๆก็จะหล่นน้ำที่เขื่อนซึ่งความลึกมันก็ต่างกันออกไป ถ้าเราลากแพไปตรงไกลๆหน่อยเนี่ยน้ำก็จะลึกขึ้น
ครับ
แต่ถ้ารีสอร์ทติดกับฝั่งไม่ได้ออกไปไหนเนี่ยน้ำก็ประมาณตั้ง20-30 เมตร
อือหือ
ครับ
แต่ว่าจริงๆแล้วแพนี้ก็ไม่ได้อยู่ลึกถูกไหม
แพอยู่ลึกไหมอ่ะ บางที่ก็จอดข้างล่างเนี่ยเกือบ100 เมตรนะครับ
โอ้โหก็จะแสดงว่าลึกก็สิ
ลึกครับเพราะว่าถ้ายิ่งรอบๆเกาะกลางน้ำเนี่ยมันเป็นหน้าผาลงอย่างที่น้องมาวินจอดถ้าแพน้องมาวินจอดก็จอดตรงเกาะกลางน้ำครับ
อ๋อ
ซึ่งตรงนี้น้ำจะเป็นหน้าผาลงไปมันก็จะลึกลงไปเรื่อยๆครับ บางทีเจ้าของแพก็ไม่รู้ ว่ามันลึกขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยก็ไปจอดกันนะฮะ ถามว่าความลึกมันไม่ใช่ว่าจะอันตรายความตื้นไม่อันตรายอันตรายหมดน้ำท่วม มิดหัวนี้อันตรายนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าคิดว่าน้ำลึกจอดไม่ได้เนี่ย ที่จอดไม่พอแน่ เพราะว่าแพที่เขื่อนศรีนครินทร์เนี่ยแพมีเป็นพันๆหลังนะ
อืม
ที่จอดมันก็ไม่ได้เยอะ
อืม ครับ
ครับเขาจะเลือกที่จอดไม่ค่อยได้ฮะ
แต่จริงๆแล้ว
ยิ่งเทศกาลก็จะจอด กันเต็มไปหมด เบียดกันเลยครับถามว่าน่ากลัวไหมไม่ได้น่ากลัวนะเพราะว่าสภาพข้างล่างเป็นป่าอยู่แล้ว
ครับ
ใต้น้ำนี่ เราเล่นน้ำบนผิวน้ำใช่ไหมครับ
อืม ครับ
ก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรบรรยากาศข้างบนสวยงามมากเล่นน้ำก็เล่นได้ใส่เสื้อชูชีพน้ำมันก็สะอาดนะ
อืม
แล้วก็ถามว่าอันตรายไหมอ่ะ
อืม
ไม่อันตรายใส่เสื้อชูชีพไงก็ไม่อันตรายครับแม้กระทั่งนั่งเรือนั่งแพเนี่ยขอให้ใส่เสื้อชูชีพเพราะว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุเนี่ยมันเกิดได้ทุกเมื่อ
ครับ
สมมติถ้าขับเจ็ตสกีไปไม่ใส่เสื้อชูชีพว่ายน้ำเป็น แต่ว่าถ้าหล่นเจ็ตสกีปุ๊บห่างฝั่งเนี่ยเราไม่สามารถจะว่ายตามเจ็ตสกีได้ทันเพราะลมมันพัด ก็มีหลายๆรายนะที่ว่านั่งเจ็ตสกีออกไปแล้ว
อืม
ไม่ใส่เสื้อชูชีพแล้วตกเจ็ตสกี แล้วลมพัดเจ็ตสกีหนีหายไปว่ายน้ำตามไม่ทันก็จมน้ำ
อืม
ซึ่งเราไปก็ค้นหามาก็หลายรายเหมือนกันคือตอนนั้นเป็นเรือที่ออกไปหาปลาครับเป็นเรือตกปลา ซึ่งลุงคนที่ออกไปเนี่ย เขาเป็นเจ้าของเรือเขาก็พา แขกไปตกปลาครับตัวเขาเองเนี่ยใส่เสื้อกันฝน
อืม
แต่ว่าแขกก็ใส่เสื้อชูชีพ
ครับ
แล้วระหว่างนั้นน่ะ ลมพายุเขาต้องขับเรือไปครับเจอลมพายุตรงกลางเขื่อน เรือก็เลยโคลงเคงโคลงเคง ตอนนี้ พอเจอลมพายุแรงๆเนี่ยเรือก็เกิดอุบัติเหตุคว่ำลง
อืม
นักท่องเที่ยวที่ใส่เสื้อชูชีพเนี่ย ก็ว่ายน้ำเข้าฝั่ง
ครับ
แต่ลุงคนที่ขับเรือเนี่ยไม่ได้ใส่แถมใส่เสื้อกันฝนด้วย จะว่ายน้ำเพื่อไปคว้าแกลลอนแต่ก็ไม่ทันแล้ว คือเสื้อกันฝนก็หนักด้วยทำให้ลุงคนนี้จมน้ำซึ่งเขาก็อายุประมาณ80กว่าด้วยอายุมากแล้ว
อืม ครับ
ครับ
ตอนนั้นค้นหาได้ใช้เวลานานไหมพี่ใหญ่
ก็วันแรกก็มีทีมทางมูลนิธิพื้นที่ลงค้นหา
ครับ
ก็ด้วยน้ำลึกมากครับ ก็เลยไม่สำเร็จก็เลย โทรเรียกผมไปผมก็ไปวันที่2นะ
อืม
ไปก็ใช้ sounder ไล่ดูก่อนความลึกระดับประมาณ 40-70 เมตรนะครับ
ครับ
ที่ตรงนั้นนะฮะจะเป็นหน้าผาเหมือนกัน
อืม
ซึ่งเราก็โชคดีได้โดรนใต้น้ำลงไปสำรวจด้วย ก็ไปเจอร่างลุงที่ 43 เมตร ก็เลยใช้นักประดาน้ำลงไป3คนเนี่ยโดยผมลงไปด้วย
อืม
ก็ไปใช้เชือกมัดลากร่างลุงขึ้นมา
ขอ43 เมตรนี่ก็ถือว่าไม่ลึกเนาะ
ก็ถามว่าลึกไหมมันก็พอสมควรนะเราพอทำงานได้มีเวลาพอทำงานได้ครับ
ปกติที่เราไม่สามารถช่วย ค้นหาคนที่จมน้ำได้เนี่ยความลึกได้มากมากน้อยแค่ไหนยังไงฮะ
อยู่ที่หน้างานนะครับว่าความลึกขนาดไหนอย่างน้องมาวินเนี่ยผมลงอยู่ที่55 เมตรนะครับ อยู่ที่หน้างานที่ว่าเราก็ต้องห่วงตัวเราเองด้วยเพราะว่าบางวันเนี่ยเราไม่สามารถจะลงลึกได้ด้วยร่างกายเราด้วย
อืม ครับ
ร่างกายเราต้องพร้อมด้วยแล้วเกี่ยวกับไนโตรเจนในถังด้วย
อืม
ถ้ายิ่งลึกยิ่งนานเนี่ยโอกาสที่เราจะเป็นโรคน้ำหนีบหรือโรคลดต่ำความกดดันใต้น้ำโอกาสสูงโรคน้ำหนีบก็
โรคน้ำอีก
คือความหนาแน่นของน้ำมันบีบเราแล้วไนโตรเจนไม่สามารถที่จะระบายออกจากร่างกายเราได้ ระบายออกไม่ได้คืออากาศในถังนะฮะ มันจะมีออกซิเจนอยู่ 21% ไนโตรเจนอยู่ 79% ออกซิเจนเนี่ยเราใช้ฮะ
ครับ
แต่ไนโตรเจนไม่ได้ใช้ปุ๊บเนี่ย มันจะออกไม่ได้ ในความหนาแน่นของน้ำ ระดับ 6 เมตรลงไปจะมีความหนาแน่นของน้ำแล้ว
ครับ
มันจะออกได้ช้อน เพราะนั้นถ้าเราดำลึกดำนานเกินไปเนี่ยไนโตรเจนมันจะ เข้าเนื้อเยื่อเราเข้าร่างกายเราเข้าตามเส้นเลือดเราตามไขข้อต่างๆถ้าอุดตันตามเป็นฟองอากาศเกิดเป็นฟองอากาศอุดตันตามสมองทำให้เราสลบอุดตันที่ปอดทำให้เราหายใจไม่ได้ อุด
อืม
ตันตามไขข้อต่างๆเราก็ขยับไม่ได้เหมือนเป็นอัมพาตอัมพฤกษ์ไปเลย
ก็คือถ้า
เพราะนั้นจะมีประดำน้ำครับถ้าถามว่า อยากจะมาดำน้ำ ส่วนมากทางต่างประเทศเนี่ยเขาจะมาดำถ้ำดำอะไรกันนะ
ครับ
ก็เป็นการดำถ้ำในเขื่อนเมืองกาญเนี่ยเยอะมาก
อืม
ดำในถ้ำก็สวยนะแต่ว่าต้องคนที่จบ ทางหลักสูตรทางนี้โดยเฉพาะแต่ถ้าจะดำแบบ ดูปลาดูอะไรเนี่ยไม่เกิน12 เมตรไม่เกิน18 เมตรเนี่ยโอเคมาได้เลยผมมีสถานที่ที่จะ พาไปเที่ยวท่องเที่ยวใต้น้ำเนี่ย มันก็เยอะมากฮะก็ไม่รกด้วยแล้วก็มีแต่ก้อนหินไม่ค่อยมีต้นไม้เนี่ยน้ำใสครับ
อืม
เขื่อนศรีนครินทร์เนี่ย นับเป็นน้ำจืดแล้วก็ การมองเห็นเนี่ย มันจะมองไม่ได้ไกลเพราะฉะนั้นคนที่มีความชำนาญน่ะ ก็มาลงได้นะแต่ถ้าคนไม่มีความชำนาญก็ต้องหาคนที่มีความชำนาญพาไปลงถ้าอยากลงนะผมดำอยู่ที่นู่นมา39 ปีนะ
อืม
ใต้น้ำเนี่ยผมแทบรู้ทุกจุดแล้ว
ครับ
ไม่ได้น่ากลัวเลยฮะไม่ได้น่ากลัวเลย สำหรับ นักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวที่เขื่อนศรีนครินทร์เนี่ยแล้วก็
อืม
ความสะดวกสบายอาหารหรือว่าที่พักต่างๆก็ ผมว่าก็สวยนะแล้วก็ราคาก็ไม่ได้แพง
ครับ อืม
ส่วนกีฬาทางน้ำนะครับก็มีทุกอย่าง
ครับ
ถามว่าอันตรายไหม มันก็อันตรายทุกอย่างแหละที่เราจะไปเล่นน่ะถ้าเราประมาทเราก็อาจจะเกิดอันตรายได้ แต่กีฬาต่างๆเนี่ยที่จะเล่นหมายถึงว่าขับเจ็ตสกีพายเรือแคนู
อืม
หรือว่าลากแพเปียกออกไปข้างนอกอย่างเงี้ย ถ้าใส่เสื้อชูชีพผมว่ามันก็ปลอดภัยหมด